ทุกคนรู้จักคนในภาพนี้กันไหมครับ
นี่คือสุลต่านแห่งจักรวรรดิออตโตมันที่ทำให้ยุโรปต้องสั่นสะเทือน นี่คือสุลต่านสุไลมานผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกร ในวันนี้ 30 กันยายน คศ 1520 สุลต่านสุไลมานที่ 1 หรือที่คนยุโรปเรียกกันว่าสุไลมัน The Magnificent ได้ขึ้นครองบัลลังก์ และพาจักรวรรดิออตโตมันเข้าสู่ยุคทองที่ไม่มีใครเทียบได้ พระองค์พิชิตเบลเกรด ยึดโรส และเกือบจะยึดกรุงเวียนนาได้
อาณาเขตแผ่ขยายไปกว้างขวาง ตั้งแต่ตอนเหนือของแอฟริกา ยุโรป ไปจนจรดดินแดนเอเชียกลางถึงเปอร์เซีย
แต่สุไลมานไม่ได้เกรียงไกรแค่ในสนามรบ ในนามของสุไลมานนักนิติธรรม พระองค์ทรงปฏิรูปกฎหมาย
สร้างผลงานสถาปัตยกรรมระดับโลก และทำให้คอนสแตนติโนเปิลคือศูนย์กลางของศิลปะ
ตลอด 46 ปีที่ครองราชย์ พระองค์ทำให้ออตโตมันเป็นมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในศตวรรษที่ 16
และชื่อของพระองค์ยังคงเป็นตำนานและถูกกล่าวถึงมาจนถึงทุกวันนี้
คุณคิดว่าสุไลมานคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นไหม หรือคิดว่ามีจักรพรรดิองค์ใดที่ยิ่งใหญ่มากกว่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ